สวัสดีค่ะนักศึกษาใน part นี้นะคะ อาจารย์จะมาพูดถึงที่มาที่ไปของสูตร การหาอนุพันธ์ฟังก์ชัน exponential กับ logarithm นะคะ ก่อนอื่นเลยให้เราดูที่ฟังก์ชันตัวนี้นะคะ ลิมิตของ 1 บวก x ยกกำลัง 1 ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้0นะคะ อาจารย์ก็จะมาหาลิมิตของฟังก์ชันนี้ อาศัยหลักการ วิธีการก็คือทำตารางเนาะ แล้วก็ดูที่ x เข้าใกล้0ทางซ้ายและ0ทางขวานะคะ จากในสไลด์อาจารย์จะเห็นว่าอาจารย์เริ่มจาก x เข้าใกล้0ทางขวาก่อน ก็คือค่าที่มากกว่า0นะคะ แล้วก็ลองแทนค่า x ต่างๆ ลงไป จะเห็นว่าค่าฟังก์ชันเนี่ยมันจะลู่เข้าหาค่าก็คือ 2.71825 แล้วก็ทำอีกด้านอีกฝั่งหนึ่งก็คือกรณีที่ x เข้าใกล้0ทางซ้ายนะคะ เราเลือกค่า x ที่น้อยกว่า0มานะคะทำการลองสุ่ม x มาเนาะที่มันน้อยกว่า0อาจารย์เริ่มที่-1ค่ะ ลองแทนค่าลงไปนะคะ ก็จะได้ค่าออกมาอยู่ประมาณ0นะคะ ค่าฟังก์ชันเป็น0ถ้า x เป็น-1แทนค่าเพิ่มขึ้นเนาะ ก็คือที่เป็น-0.1 ก็จะได้ค่าฟังก์ชันออกมา 2.867 ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มค่าเรื่อยๆ เป็น-0.01 นะคะ แทนค่าฟังก์ชันออกมาได้เท่านี้นะคะ แล้วก็เพิ่มอีกนะคะ เป็น-0.001 แล้วก็แทนค่าลงมานะคะ สังเกตว่าค่าที่ได้ของเราเนาะ ค่าฟังก์ชันจะเริ่มลดลงแล้วนะคะ พอมาเป็น-0.001 ค่าฟังก์ชันเป็น 2.71942 ประมาณนี้นะคะ เราพยายามทำให้ค่า x เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเนาะ แต่ให้เข้าใกล้ศูนย์ให้ได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เห็นไหมคะ พอเราทำไปแล้วเราเริ่มเห็นแนวโน้มของฟังก์ชันเนาะ จะเห็นว่าค่าที่ได้เนี่ยมันจะลู่เข้าหา นะคะ มันจะลู่เข้าหาค่าก็คือประมาณ 2.71823 ประมาณนี้นะคะ นี่คือหลักการหาลิมิตโดยใช้ตารางเนาะ ทีนี้ทำยังไงต่อ ก็คือให้เราสังเกตค่ะ จากการที่ x เข้าใกล้0ทางด้านขวาเนาะ ได้ 2.71825 กับ0ทางซ้ายได้ค่าประมาณเดียวกัน เพราะฉะนั้นซ้ายขวาเท่ากัน ก็เลยมาสรุปว่าลิมิตของ1บวก x ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน x ตัวนี้ค่ะ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้0เนี่ยจะมีค่าอยู่เท่ากับ 2.71828 ประมาณนี้นะคะ ซึ่งค่า 2.71 ประมาณนี้ค่ะ นี่คือประมาณด้วยค่า e เนาะ นี่คือประมาณด้วยค่า e นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ อาจารย์สรุปตรงนี้ไว้ก่อนเนาะว่าการหาลิมิตของตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ e นี่คำถามต่อมาค่ะ ก็คืออาจารย์บอกว่าถ้าเกิดอาจารย์มีฟังก์ชันเนาะ ก็คือเป็นฟังก์ชันลอการิทึมอะค่ะ เป็น log x ฐาน a นะคะ เป็น log x ฐาน a แบบนี้ อยากหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันตรงนี้นะคะ อยากได้ f prime x ถามว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ยังไม่เคยมีสูตรมาก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาอนุพันธ์โดยใช้บทนิยามที่เป็นลิมิตนะคะ ลิมิตของ f(x) บวก h ลบด้วย f(x) แล้วก็ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0นะคะ เมื่อ h เข้าใกล้0แบบนี้ เราอยากได้อนุพันธ์นะคะ กันเลยนะคะสำหรับการหาอนุพันธ์ ทดก่อนนะคะ f(x) ของเราคือ log x ฐาน a เพราะฉะนั้น f(x) บวก h ก็คือ log x บวก h ฐาน a นะคะ เห็นแบบนี้แล้วเอาเติมค่าลงไปค่ะ ก็จะได้หน้าตาเป็นลิมิตเมื่อ h เข้าใกล้0นะคะ log x บวก h ฐาน a ลบด้วย log x ฐาน a ส่วนด้วย h จากนั้นค่ะอาจารย์ปรับรูปเนาะ ถ้าแทนค่าลงไปตอนนี้ได้0ส่วน0เนาะ ปรับรูปยังไงอาจารย์ก็ขอใช้ตัวนี้นะคะ สมบัติของลอการิทึมค่ะ ที่เราเคยบอกว่าถ้าเรามี log ผลหารนะคะ มันจะสามารถจัดรูปได้นะคะ เป็น log ผลต่างของ log เนาะ log m ลบด้วย log n เพราะฉะนั้นตอนนี้ m ของเราก็คือ x บวก h เนาะ แล้วก็ n ก็คือ x นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เลยได้เป็น log x บวก h ส่วนด้วย x นะคะ ฐาน a แบบนี้ 1 ส่วน h อาจารย์ปรับรูปนะคะมาไว้ข้างหน้าแบบนี้ เมื่อ h เข้าใกล้0น่ะ จากนั้นค่ะ อาจารย์ก็ขอจัดรูปนิดนึงนะคะ ตัว x บวก h ส่วนด้วย x เนี่ยค่ะ มันก็คือ 1 บวกด้วย h ส่วน x นะคะ จากนั้นค่ะ อาจารย์จัดรูปข้างหน้า x ส่วน x คูณเข้าไปค่ะ ได้แบบนี้ฟังก์ชันไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ตอนนี้เพื่อต้องการที่จะจัดรูป จากนั้นค่ะ เรามาดูที่พจน์ x ข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ อาจารย์จัดรูปใหม่เป็น 1 ส่วน x คูณด้วย x ส่วน h แบบนี้นะคะ แล้วก็จะใช้คุณสมบัติของลอการิทึม นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ว่าเรื่องของการยกกำลังนะคะ ที่เรียกว่าการยกกำลัง คุณสมบัติว่ายังไงก็คือถ้าเรามี log a log m ยกกำลัง n แบบนี้นะคะ มันจะเท่ากับ n log m ฐาน a เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามองว่า n ก็คือ x ส่วน h เพราะฉะนั้นก็เลยปรับรูปได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเพื่อให้มันดูง่ายนิดนึงนะคะ 1 ส่วน x เนี่ยค่ะเป็นเปรียบเสมือนค่าคงที่นะคะ เพราะฉะนั้นดึงออกนอกลิมิตได้ เราก็เลยได้พจน์ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะอาจารย์ขอกำหนดตัวแปรนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันดูไม่ซับซ้อนมากก็คือให้ u เนี่ย นะคะ ให้ u เท่ากับ h ส่วน x เพราะฉะนั้น 1 ส่วน u ก็ต้องเท่ากับ x ส่วน h อาจารย์จะใช้ตรงนี้ค่ะ ปรับรูปฟังก์ชันของเรา เพราะฉะนั้นก็เลยได้เป็น 1 ส่วน x คูณด้วยลิมิตนะคะ log ฐาน a นะ ก็เป็น 1 บวก u แล้วก็ยกกำลัง 1 ส่วน u ทีนี้เมื่อ h เข้าใกล้0นะคะ เรากำหนด u ให้ h คือ h ส่วน x เพราะฉะนั้น u ก็ต้องเข้าใกล้0ด้วย มันจากตรงนี้ค่ะ h เข้าใกล้0เนาะ มันก็คือ u เข้าใกล้0นั่นเอง ก็เลยได้เป็นลิมิตเมื่อ u เข้าใกล้0นะคะ ของ log 1 บวก u ยกกำลัง 1 ส่วน u นะคะ ฐาน a ทีนี้เรื่องของลิมิตนะคะ ลิมิตของ log ก็คือเท่ากับ log ของลิมิต ก็เลยได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้ตัวที่อยู่ในวงเล็บค่ะ ลิมิตของ 1 บวก u ยกกำลัง 1 ส่วน u เอ๊ะมันเป็นเท่าไหร่ ให้เราย้อนกลับมาดูที่ตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มีค่าเท่ากับ e เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะในวงเล็บก็เลยมีค่าเท่ากับ e นะคะ จากนั้นอาจารย์ขอปรับรูปอีกนิดเล็กน้อยนะคะ ตัว log e ฐาน a ค่ะ ใช้คุณสมบัติของลอการิทึมนะ ว่ามันจะมีค่าเท่ากับ ln a ส่วนด้วย ln b เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามี log a ฐาน e มันก็เลยได้เป็น ln e ส่วนด้วย ln a นะคะ ซึ่ง ln e เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นนะคะโน้ตไว้ก่อนนะคะ ln e เท่ากับ log e ฐาน e ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1 เนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะก็เลยได้เป็น 1 ส่วน x ln a เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยสรุปเนาะว่าถ้าเราอยากจะหาอนุพันธ์ของ log x ฐาน a ตัวนี้มันจะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน x ln a นะคะ นี่ก็คือสูตรของเราของ diff logarithm นะ ฐาน a ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้คำถามอีกคำถามหนึ่งค่ะ ว่าถ้าเราอยากได้อนุพันธ์ของฟังก์ชัน a กำลัง x บ้างเนาะ ถามว่า f prime x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราเริ่มพิจารณาเนาะ ถ้าอาจารย์กำหนดให้นะคะ y เท่ากับ a กำลัง x มันถ้าอาจารย์ take log ฐาน a เข้าไปทั้งสองข้าง อาจารย์จะได้เป็น log y ฐาน a นะคะ เท่ากับ log a กำลัง x ฐาน a ด้านขวามือค่ะ เรามีคุณสมบัติลอการิทึมเนาะที่เป็นเรื่องของการยกกำลังเห็นไหมคะ เราเอากำลังมาไว้หน้า log ได้ เพราะฉะนั้นด้านขวามือค่ะ log a กำลัง x ฐาน a ก็เลยได้เป็น x log a ฐาน a แบบนี้นะคะ ซึ่ง log a ฐาน a เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นด้านขวามือก็จะเหลือแค่ x แบบนี้ เพราะฉะนั้นดังนั้นค่ะ ถ้าเราให้ y เนาะเท่ากับ a กำลัง x เราจะได้ว่า log y ฐาน a จะมีค่าเท่ากับ x ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มหาอนุพันธ์นะคะ อาจารย์จะ diff แบบอนุพันธ์ปริยายเนาะ ก็คือ diff เทียบ x ทั้งสองข้างนะคะ diff เทียบ x ทั้งสองข้างแบบนี้มันด้านขวามือค่ะ log x เดี๋ยว diff x เทียบ x ได้ 1 นะคะ แล้วก็ส่วนด้านซ้ายมือ diff log y ฐาน a ตามที่เราได้สูตรมาเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็ใช้กฎลูกโซ่ เพราะฉะนั้นได้ dy by dx เท่ากับ y ln a ซึ่ง y คือ a กำลัง x นะคะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็เลยสรุปได้เลยค่ะว่าถ้าเรามี a กำลัง x เนาะ มันจะได้เป็น a กำลัง x ln a นี่คือสูตรของฟังก์ชัน exponential ค่ะ